เปิดสนามจำลองทดสอบรถยนต์ไร้คนขับ Techhub พาไปดูสนามทดสอบรถอัตโนมัติ ขับเคลื่อนได้อัจฉริยะไม่ง้อคน ที่เขายกเอาสนามจำลองมาสาธิตให้ดูกันแบบจัดเต็มในงานอว.แฟร์เพราะอนาคตของการขับขี่แบบอัจฉริยะไร้คนขับต้องปลอดภัยสูง และป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ การทดสอบจะช่วยให้มั่นใจก่อนลงถนนจริง โดยสนามนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างและพร้อมให้บริการในปี 68 ไม่แพ้ตัวรถในยุคที่ EV กำลังได้รับความนิยม เจ้าค้ำคูณ สามล้อ EV ถูกออกแบบมาพร้อมกับความปลอดภัย เพราะมันสามารถเลี้ยวได้ในพื้นที่แคบ ไม่ต้องกลัวพลิกคว่ำตามสไตล์รถสามล้อที่ได้ทดลองใช้งานจริงแล้ว และนี่คือแท็กซี่ EV เจ้าแรกในไทย ที่หน้าตาอาจจะดูคลาสสิกแต่ออกแบบมาอย่างดี ห้องโดยสารจุได้ 5 ที่นั่ง พร้อมกับเข็มขัดนิรภัย และแผงกั้นใสระหว่างคนขับ ที่จะเริ่มใช้งานจริงได้ในปีหน้า มาสัมผัสประสบการณ์แบบล้ำๆทั้งรถ EV สนามทดสอบรถอัตโนมัติ รวมถึงภาพถ่ายที่ gen ด้วย AI โฮโลแกรม และเทคโนโลยี Immersive ที่เขายกมาให้สัมผัสกันในงานอว.แฟร์ที่ศูนย์เศรษฐกิจบอกเลยว่าห้ามพลาด